พี่ไล่เลย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผม Nick Rider นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมารีวิวนะครับ ZX ยี่สิบห้า นะฮะที่วางเครื่องจะเผลอไปกดนะครับคันนี้ทีเด็ดเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำเลยนะครับอ่าเชิญเจ้าของรถเลยครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเก่งครับ
พี่เก่งนะครับ จากไหนครับ
จากอุดรครับผม
พี่มีกลุ่มไหม
อืม ก็ขับ ก็เห็นกลุ่มไหนไปไหนมาไหนก็ผมอยู่ในเมืองอยู่อยู่แล้วอะครับ ผมก็เลย
อ๋อไปเข้ากลุ่ม
ตามใช่ครับ
อ๋ออยากให้พี่รีวิวรถของพี่ก่อน ZX ยี่สิบห้า คันนี้ว่าอย่าเผลอไปกดแล้วกันนะครับอ่ะรถของพี่ทำอะไรไปบ้างครับ หลักๆ ที่เห็นแปลกตาเลยคือชุดเขาเรียกว่าไง
เอ่อวิงครับ
วิงนะครับ ตัวนี้นี่ช่วยในแรงกดดีไหมครับ downforce
ใช่ครับกดมากครับ
นี่ ผมถาม
ครับ
พี่หน่อยว่าส่วนตัวนี่พี่ขี่คันนี้ top speed เท่าไหร่
เอ่อตั้งแต่ขับมาผมเห็นเขาวิ่งร้อยหกร้อยเจ็ดผมไม่เคยวิ่งถึงสองร้อยเลยครับ
เอาเหรอแสดงว่าขี่แบบชิวๆ
ใช่ครับใจไม่
อ๋อ นี่นะครับมาดูครับ พี่ผมว่ารู้สึกว่ารถของพี่เนี่ยมันแปลกตามากเลยชุดชิวหน้าเนี่ยมันเหมือน ZX สิบ อาร์ อันนี้เป็นครอบแต่งนะครับ
ใช่ครับ เป็นครอบหน้าของ ZX เฉยๆครับ
อ๋อ นี่เป็นงานเพียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่นะเพื่อนๆ ได้มาราคาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ได้มามือสองครับ จากเอ่อ จากเพื่อนนะครับ จากเพื่อนที่รู้จัก
<laughs> ดูหน้าตาโคตรดุเลยนะฮะแล้วก็จะมีวิงใต้ตาไฟนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ใส่ร่วมกันกับนินจาสี่ร้อยได้ไหมครับพี่
ใช่ครับ ก็เอามาจากนินจาสี่ร้อย
อ๋อนะครับอ่ารายละเอียดนะครับก็จะเป็นชุดอ่าวิงตัวนี้ที่มีกระจกมองหลังใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม แล้วก็มีไฟในตัวครับ
นี่นะฮะ มีไฟในตัวด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเผื่อมีใครสนใจได้มาราคาเท่าไหร่พี่
ได้มาได้มาในราคาห้าพันครับ มันจะ
คู่นี้ห้าพันเลยเหรอครับ
ใช่ครับตรง
อ๋อ
ถ้าตัวที่ไม่มีไฟ ถ้าตัวที่ไม่มีไฟจะสี่พันห้าครับ
สี่พันห้า
ใช่ครับแต่ถ้ามีไฟเพิ่มมาอีกห้าร้อยครับ
โอ้โห
แต่ว่าถ้าจะเป็นแต่ตัวเดี๋ยวแต่ตัวนี้มันจะมีตัวใหม่ครับ เขาจะเป็นมันจะเป็นปีกตั้งขึ้นอย่างนี้ครับ
มันของ เอส ทู ครับ
เอ่อ ก็คล้ายๆครับ แต่ว่ามันก็เป็นกระจกเหมือนกัน แต่ว่ามันจะก็จะมีไฟอย่างนี้ครับ แต่ว่าเขาจะทำให้มันดูแบบ ดูแบบสปอร์ตอะครับ
อ๋อดูแบบสปอร์ตมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ นี่ฮะโอ้โหดูครับรอบๆตัวรถนะครับอ๋ออันนี้ชุดสีใหม่หรือเปล่าครับพี่หรือว่าชุดสีเดิม
ใช่ครับ
อ๋อ
สีใหม่ครับ
นี่เป็นสีขาวนะครับขาวมุกนะเพื่อนๆอันนี้
ใช่ครับ
นี่เป็นงาน คันนี้บอกเลยครับเพื่อนๆอย่าเผลอไปกดนะครับถ้าเห็นพี่เขาแถวอุดรนะเห็นสติกเกอร์นี่เครื่องหกร้อยซีซีนะครับตัวนี้เป็น zx6r เป็น Sport Replica นะครับหกร้อยคัสหกร้อยของ Kawasaki นะครับตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบที่รอบจัดจ้านนะฮะ เห็นว่าแรงม้าเยอะกว่า อาร์ ซิก ใช่ไหมครับตัวนี้
เออ
ที่เขาว่ากันนะ ใช่ไหมอันนี้พี่เขาก็ข้อมูลไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเห็นชุดท่อนี้นะครับ
ครับผม
ท่อนี้พี่ได้มาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมได้มามือสองครับ ได้มาสี่พันห้าครับ
สี่พันห้า
ใช่ครับ
เป็นสีดำแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ได้มาแบบนี้เลยครับแต่ถ้า
อ๋ออันนี้ทำสีเอา
แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งผมเคยถามที่ Burnout แล้วเขาบอกว่า ไอ้พันไอ้หมื่นหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทครับ ถ้าเป็นมือหนึ่ง
โอ้โหหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทนะ
ใช่ครับ
นี่ครับรอบๆคันนะนี่เบาะของอะไรครับเนี่ย
ก็เป็น ก็เอาบ่อเดิมครับผมเอาบ่อเดิมไปให้เขาทำให้ครับผม
เฮดไลน์ โอ้เขาพิมพ์สกรีนแบบนี้เลยครับพี่
ใช่ครับ
โคตรสวยนะฮะราคาเท่าไหร่พี่ ค่าค่าสับ
สามพัน สามพันห้าร้อยสามพันห้าร้อยบาทครับผม
อ๋อนี่คือสับใช่ไหมครับ
ใช่ เออไม่ไม่ใช่สับนะครับ เอาบ่อเดิมเอาไปให้เขาทำเลยครับ
อ๋อ นี่ครับเป็นหนังครับเหมือนกับทรงเหมือนของดูคาติเลยผมว่านะ ตัวนี้ก็จะเป็น quickshift จากโรงงานเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เออ ใช่ครับ แต่ว่าผมไปใส่เกียร์โยงครับ
อ๋อชุดชุดยกเกียร์ที่
ใช่ครับผม
ได้มาราคาเท่าไหร่ครับพี่ครับเผื่อน้องๆสนใจ
เจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยในลาซาด้าไหม
ไม่ไม่ครับสั่งจากที่
อ๋อ
จากที่ในเพจครับ
อ๋อแล้วก็ผมเจออะไรพี่เนี่ยตรงนี้พี่ที่เก็บประแจ
อะไรเนี่ย
ชิบหายแล้วอะไรเนี่ยเครื่องมือลงมาได้ไงครับ พี่ผมผมเห็นเป็นคล้ายๆนี่น่าจะเป็นอกสนามมาพร้อมกับชุดแฟริ่งใช่ไหมครับ
อ๋อครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
สีเดิมมันเป็นสีอะไรพี่แล้วพี่
เป็นสีดำครับ แต่ว่าพระพระหลายพระหลายไอ้ท่านเขาท่านเขาทักว่าไม่ถูกกันกับสีดำผมก็เลยลองเปลี่ยนดูครับเผื่อว่ามันจะอะไรจะจะดีขึ้น
สีดำ <laughs> ดีขึ้นจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับ ตัวนี้ก็ปั๊มบนนะครับเป็นนิชินนะครับ มีแรมแอร์ที่ใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆนี่ครับให้ดูเพื่อนๆดูลูกทรงข้างหน้านะครับมันจะเหมือน zx สิบ อาร์ เลยนะครับปกติ zx หก มันจะ ตรงนี้มันจะหลุบลงไปใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
สติกเกอร์ เอส ทู โคตรสุดนะจะให้พี่เขามารีวิวเสียงท่อหน่อยแล้วกันนะครับพี่ขออนุญาต
ได้ใช่ไหมครับ
ชาวบ้านได้ครับได้ นี่นะ เอานิดๆหน่อยๆ โอเค
จะให้ถึงรอบตัดไหมครับหรือว่าธรรมดา
ธรรมดาดีกว่า
อืม
พี่ไล่เลย ว้าว โอเคครับพอแล้วครับ อ๋อเสียงท่อชุดนี้ค่อนข้างที่จะ แน่นนะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่าเรียกว่ามันมีความเพราะของในตัวสไตล์ของเขาเนาะครับ อ๋อแล้วก็ใส่ยางแบตแลกใช่ไหมเนี่ย
เอ่อ
ใช่แบตแลกนะครับเนี่ย
ครับผม
เอส สองสอง อาร์ แบตแลกนี่เหมือนกับยาง อาร์ วันเลย
มันก็เป็นมันก็เป็นของเดิมติดมา
อืม อ๋อได้ยางแบตแลกจากโรงงานเลยเหรอครับ
ใช่ครับมันก็มันก็ติดมาตั้งแต่แรกแล้วครับผม
อ๋อ สุดยอดนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่เขามากนะครับ
ครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผม NIK RIDER นะ ขอจบคลิปเพียงนี้สวัสดีครับ